สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มนกะ <laughs> มาหดน้ำต้นยางอีกคือเก่าเนาะ มื้อหนึ่งสองมื้อ บามื้อสองมื้อก็ได้มาหดอีกคือเก่าแบบนี้นะ แต่ว่าหดคนละเบื้องเด้ มื้อนั้นจะหดอยู่พู้น ส้นเบื้องนั้น มื้อนี้มนก็มาหดอยู่ส้นเบื้องนี้ คือว่าสลับ <laughs> สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะ มื้อนั้นหดพุ้น มื้อนี้หดพี้ มื้อนี้หดพี้ มื้อหน้ามนก็ไปหดพุ้น <laughs> ก็เลยว่าบ่แล้วเป็นจักเทื่อเนาะ อันที่มนมาหดนี่คือ อันต้นที่ซำอยู่บ้าน จะอธิบายเพราะว่ามี FC ผู้หนึ่งเพิ่นถามเนาะ <laughs> ว่าทำไมต้องรดน้ำด้วยแม่มน เพิ่นว่า <laughs> อันที่มนติดตาและตัดตอนั่นน่ะ คือต้นเพิ่นใหญ่แล้ว บ่ได้หดน้ำ คือตัดตอแล้วก็เอากระสอบหั้นมาปกคลุมไว้ ปกคลุมไว้ซื่อๆ แล้วก็เพิ่นแตกแหนงแตกหน่อใหญ่ แล้วก็คือว่าแล้วเนาะ บ่ได้หดน้ำ ว่าซั่นเถาะไป ส่วนอันที่มนกำลังสิหดนี่คือ ต้นที่ซำอยู่บ้านแล้ว ถ้าเอามาปลูกตั้งแต่ตอนนั้นก่อนหน้าฝน คืออันเมษาพฤษภา เพิ่นก็จะใหญ่แล้วป่านนี้ ถ้าบ่มีน้ำมาท่วมหั้นนะ แต่ว่าสวนของมนนี่ละมันเป็นอุ้มน้ำ เวลายามน้ำมา น้ำจะมาท่วม น้ำมาท่วมแล้วบัดนี้เพิ่น ยอดที่เพิ่นขึ้น แตกออกสองซัดสามซัดนั่นนะ คือว่าเพิ่นจะตุยไปแล้วเนาะ แห้งตุยไปแล้วกับน้ำลิบยอดเพิ่น แล้วบาดนี้หลังจากที่น้ำแห้งหั้นน่ะ เพิ่นละแตกแหนงออก <laughs> เพิ่นแตกแหนงออกแล้ว มนก็เลยต้องมาหดน้ำมาดูแลเพิ่นจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเพิ่นเหย่าเด้ เพิ่นเหย่าจากการถูกน้ำท่วมหั้นน่ะ ก็เลยต้องได้มาตักน้ำหด <laughs> อธิบายให้เข้าใจซะเนาะ แล้วก็กับอีกอย่างหนึ่งคือ มนเอามาซ่อม เอามาซ้ำ บ้านมนเอิ้นว่ามาซ้ำ หลังจากน้ำแห้งแล้ว มนหาแต่สิเอามาซ้ำใหม่หว่างเดือนหยัง เดือนตุลานี้ คือหลังจากน้ำแห้งเนาะ เดือนตุลา แล้วมนเอามาปลูกใหม่ ก็เลยต้องได้หดน้ำ เข้าใจเนาะ <laughs> อธิบายซะยาวเลย <laughs> <laughs> อธิบายซะยาวเลย บัดนี้ก็สิไปหดน้ำละบัดนี้ <laughs> โอ้ ฟ้าก็ลมลมเนาะ บ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงมนเว้าหรือบ่เนาะ เว้าซะตั้งยาวนี่ เพราะว่าลมแฮงๆ มนก็สิไปตักเอาน้ำเลยเนาะ ตักน้ำอยู่ไกล บ่ฮู้ว่าสิได้ยินหรือบ่เนาะ ตักน้ำ ตักน้ำอยู่ในคลองแบบนี้เลยเนาะ เอามาหดใส่ แตกแหนง <laughs> มันแตกแหนงก็เลยอัน เอาแหนงออก ชมมนไปเพลินๆ เด้อ <laughs> เพราะว่าไปหดน้ำอยู่ไกลแล้วจะบ่ได้ยินเสียงเนาะ มันก็บ่อยากสิเอาไปพากย์เสียงใหม่หั้นนะ ก็ชมไปเพลินๆ เนาะ เวลามนย่างไปไกลก็บ่ได้ยิน ก็เบิ่งมนไปเอา <laughs> มนก็ตักน้ำหดไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ แล้วก็โดนๆ ก็ย่างมาหาเอาเนาะ คือจะถอกใส่ต้นละน้อย ต้นละน้อยไป คือถอกใส่หลายเพิ่นก็ไหลหนี ก็เลยต้องตักหดถอกใส่เทื่อละน้อย จะตักมาหดแบบนี้ ถอกใส่แฮงเพิ่นก็ไหลหนี ว้าย ลมพัดมา มันก็สิปลิวละบาดนี้ ลมพัด ลมพัด <laughs> ลมพัด ว่าลมพัดปิวละ เดี๋ยวมนก็สิพาอวยไป <laughs> อวยไปทางเบื้องนี้มา เบิ่งมนตักน้ำบัดนี้ ก็จะตักน้ำเอาแบบนี้แหละ น้ำอยู่ในคลองนี้เนาะ ตักเอา ถ้าฮอดอันเดือนเมษาไปแล้วน้ำเพิ่นก็บ่มีเด้นี่ น้ำก็จะแห้ง ฮอดเดือนเมษาไปแล้วน้ำก็แห้งแล้วบัดนี้ อวยไปทางนั้นบัดนี้ <laughs> อวยมาทางนี้ได้บัดนี้ อวยมาเรื่อยๆ นะ เห็นต้นยางบ่เนาะบัดนี้ <laughs> โอ้ เห็นต้นยางหรือบ่เนาะบัดนี้ เบิ่งมนต์เดียวบัดนี้นะ หดไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฟ้าลม สงสัยตอนแลงนี้หนาวอีกแล้ว เริ่มลมพัดแหละ ตักน้ำไปเรื่อยๆ แหละ ตักไปหดไปแบบนี้แหละ ตกป่อมลงนี่ทางคนนะ เพิ่นนั่นตุ้มแหน่งอีกทีก็ลูบออกพร้อม ให้เพิ่นขึ้น ให้เพิ่นขึ้นยอดเดียวแต่ยอดใหญ่ ชมไปเพลินๆ เด้อ บ่มีสาระหยังใด <laughs> มนมาหดต้นยางให้เบิ่งซื่อๆ เด้อ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ <laughs> ປະໃຫ້ຄລິບງຽບຢູ່ຜູ້ດຽວ ກະຊິຫຼຽວເຫັນມົນຢູ່ບໍ່ເນາະ ອັນຍ່າງແວບໆໄປແວບໆມາຢູ່ນຳແຖວນີ້ລະ. <laughs> ຫົດໄປເລື້ອຍໆເນາະ ດຽວພາຍາຍໄປນຳກ່ອນ <laughs> ຢູ່ໄກຫຼາຍບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງມົນເນາະ ຍ້າຍໄປນຳເລື້ອຍໆແບບນີ້ເອົາເນາະ ຍ້າຍໄປເລື້ອຍໆ ແຕ່ວ່າຫາກບໍ່ເຫັນເດ້ລະ <laughs> ບໍ່ເຫັນໂຕມົນເດ້ ຍ້າຍໄປນຳເລື້ອຍໆແບບນີ້. ຕົ້ນອ່ອນເພິ່ນກຳລັງອັນປົ່ງຍອດ ກໍເລາະຫົດແບບນີ້ແຫຼະ. ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ ຫົດໄປເລື້ອຍໆ ແລ້ວກໍນ້ຳແຫ້ງ ແລ້ວກໍກັບຄືນມາຫົດໃໝ່ອີກຊີ້ເດ້. <laughs> ຕັກເອົາໄດ້ບໍ່ເນາະ ຕັກເອົາໝ່ອງໃດລະ. ໂອ້ຍ ຮູ້ວ່າຫຼຽວເຫັນຫຼືບໍ່ເນາະ <laughs> ມືດກໍມືດ ອັນສະທ້ອນແສງແດດກໍປານນັ້ນອີກເດ້ນີ້. ຫັນໜ້າມາທາງນີ້ເຫັນມົນບໍ່? ມົນຊິຍ່າງມານີ້ <laughs> ມາເອົານ້ຳຫົດຢູ່ນີ້ນະ. ນີ້ແມ່ເພິ່ນອອກພ້ອມ. ແມງທີ່ຂຶ້ນ ເຫັນຢູ່ບໍ່ເນາະ? ບໍ່ຮູ້ເຫັນຫຼືບໍ່ເນາະ? ເຫຼື້ອມນະ ບໍ່ເຫັນ ມົນບໍ່ເຫັນຕົວເອງເດ້ຕອນນີ້ <laughs> ມັນແດດ ແດດສ່ອງແລ້ວມັນເຫຼື້ອມ. ດຽວມົນຫັນມາທາງນີ້ເບິ່ງດູ. <laughs> ເປັນວິນລະ <laughs> ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ເປັນວິນລະ ມົນພາອວຍໄປອວຍມາຫຼາຍ ເປັນວິນລະ. <laughs> มันอันเลื่อม หันไปทางนั้นแล้วมันเลื่อม มันบ่เห็นเนาะ อยู่นี่ถ้าหมุนสิไปตักน้ำ ตักขึ้นมาเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็เลาะหดไปเรื่อยๆ จังซี้แหละพี่น้องเอ้ย คันสิถอกใส่บาดเดียวให้พอบาดเดียวก็บ่ได้ ไหลหนีเบิดคือเก่า ไหลหนีเบิดแล้วก็ต้องได้คอยถอกใส่ต้นนั้นต้นนี้ ต้นหญ้านี่ลกทิ่มพร้อม ปะไว้โดนหลายก็ใหญ่ ลกยาก ต้นใดที่ถอกง่าย หั้นไคไปถอกจากลงแล้วก็พอโลด บางต้นนั้นถอกแล้วไหลหนีเบิด ต้นนี้ถอกแล้วเพิ่นอยู่นี่ก็เลยถอกง่ายดี คืออันนี้บ่ไหลอ้ามหนีเบิดละ ไปเรื่อยๆ <laughs> หดไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย หดไปเรื่อยๆ เป็นวิน <laughs> พาหมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละ เป็นวินเลย จอดไว้นี่ หมุนก็สิมาหดต้นนี้ ถอกใส่แฮงบ่ได้เด้ เพิ่นสิไหลหนี เริ่มเมื่อยละ <laughs> รีดแหนงเพิ่นก่อน แหนงเพิ่นอันขึ้นละ บัดนี้ต้องรีด อันนี้เอาเฉพาะตัวนั้น <laughs> ลิแหนงอัน เพิ่นออกแหนงกระต๊อดกระแต๊ดน้อยๆ มันก็ย่างหนีเรื่อยๆ <laughs> หดไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้ว บ่ได้แล้วง่ายๆ เด้ <laughs> มาหดข้างนี้ก่อนเด้อ หดอยู่ข้างๆ <laughs> บ่ได้หันกล้องมานำ <laughs> หันดีไหล พี่น้องสิลายตา โอ้ย ฮ้อน เหงื่อย้อยละ <laughs> ขนาดมีลมด้วยนี่ ขนาดมีลมยังเหื่อย้อยละ ตักขึ้นมาแล้วก็ย่างไปหดต้นนั้นหดต้นนี้ มีมือกล้องก็คงจะดีเนาะ <laughs> พอได้มีมือกล้องนำถ่ายเนาะว่าเฮาย่างไปไสแด่หั้นนะ อันนี้เฮ็ดผู้เดียว ตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปผู้เดียว <laughs> บ่มีมือกล้องนำถ่ายให้ มือกะเปียก ใส่ถุงมือจับน้ำเลย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ โทรศัพท์ก็ตากแดดละ <laughs> ถอดถุงมือก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดเลิฟกดไลค์กดอันติดตามให้ช่องน้อยๆของมนได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย